หน่อยว่าคนลาวมาตายอยู่ไทยนี่ได้ไหม
ได้
ถ้ามีตังค์เนาะ ถ้ามีตังค์ตายตายอยู่ไหนก็ได้หมดนะยาย ถ้าไม่มีตังค์ก็ตายได้เนาะมันมีมูลนิธิเขาช่วยเหลือเนาะ
พม่า พม่าออกลูกตายโรงพยาบาล
อ่า
โอ้นะอุบัติเหตุ
ใช่ใช่ใช่ยาย เขาช่วยหมดเนาะเขาช่วยหมด ถ้าเป็นมนุษย์ไม่ว่ามนุษย์หรือหมาหรือหมูเขาช่วยหมดเนาะ คนไทยเขาดีถ้าเป็นบ้านเรา เขาก็ปล่อยให้ตายอยู่นั่นแหละ
เอาติดต่อก่อนนะ
ห่านติดต่อแล้วเอาแล้วทุกคนพ่อใหญ่ปรากฏข้องคาใจนะ
ติดต่อนะ ติดต่อเนี่ยมันถือกลายนะมันยังใหม่นี่
นี่ตอนนี้มาหาเงินแค่สองเดือนเขาจะออกรถแล้วค่าแรงก็ได้เยอะวันละห้าร้อย
เอาเลย เบิ่งแม่บ่อ่านแม่เขาบ่เชื่อ
ดีดีกว่าที่บ้านเลย นี่เนาะ ตอนนี้เขาจะเอารถเก๋งอีกใช่ไหมเสียเอารถเก๋งบ่
ทางมันเว้าก่อนนะเจ้า
อ่า อันนี้เนี่ยกดเบอร์โทรเลย
เท่าไหร่เลย ราคามันว่า
สองหมื่นสาม
เออ มันก็ถือแค่เจ้าเบิ่งรถใหม่ก็ใหม่สองหมื่น
เป็นรถแท็กซี่มาก่อนนะนี่นี่คันนี้น่าจะเป็นรถแท็กซี่มาก่อน
เออ
อืม
แต่มันเป็นมือสองแต่มันยังใหม่นี่
เออ นี่นี่นี่
เออ
เขาทำสีมาให้ใหม่นี่
ให้ไม่แต่รถเขาใส่เองเจ้าเข้าใจบ่ข่อยว่าเป็นอู่แท็กซี่ผมเป็นอู่เฮ็ดสี
อืม อืม
รถทุกคันที่เข้ามาขาย
เฮ็ดสีแบบแท็กซี่ซื่อๆ
เออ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 เพิ่นอยากได้นี่นี่นี่
งามครับว่า
อยากได้บ่
เอ้าคือมาถือแต่สองหมื่น
หาแล้วสิเอาบ่
โอ้ย
ฮะ
รถอีสังสองหมื่นสำรถจักร
คันเอาขอโทษให้ได้นี่นี่
เออ
พ่อใหญ่ปรากฏไม่เชื่อว่ารถคันนี้เขาขายจริงสองหมื่น ประเทศไทยเขาขายถูกจริงรถมันเยอะแยะเขาผลิตเองด้วยนะยาย อ่า
จะเบิ่งตีสองหมื่น
รถเขาผลิตเองเขาขายถูกเขาก็ไม่ขาดทุนเนี่ย
บ่
ฮะ
รถบ้านเฮารถถีซื้อรถถีบ่ได้ได้สองหมื่น
อยู่บ้านเราสองหมื่นแค่เดินไปถึงตลาดก็หมดแล้วสองหมื่น
อันนี้เบิ่งตีรถก็เป็นคันนะ
<laughs> รถถีบก็ยังระดับเป็นหมื่นแล้วเนาะรถถีบบ้านเฮาเนาะ
ความใหม่จะเบิ่งหันมือหนึ่งโห
ฮะ นี่รถถีบบ้านเฮายังเป็นหมื่นเลยนะทุกคนนี่รถถีบเมืองลาวเขาขายยังเป็นหมื่นนั่น
อ่า จะเบิ่ง
พอมาพอมาอยู่เมืองไทยพ่อใหญ่ปรากฏอึ้งเลยนี่
เบิ่ง
ไม่เชื่อเลยว่ารถเขาขายแค่สองหมื่น
เอาจักบาทดีนอบาทดีนอ
ห้า
สี่หมื่นเก้า
ห้าสี่หมื่นเก้านี่
สี่หมื่น สี่หมื่นเก้าพันจะเบิ่งบ่ฮอด
อยู่ อยู่เมืองลาวสี่หมื่นเก้าได้จักบาทเนาะสี่หมื่นเก้า สิบล้านเนาะสิบล้านสิบสองล้านกีบอยู่เมืองลาวได้ได้รถอีสัง
ได้รถรถจักรอีห่า
โอ้อยู่เมืองลาวนะสี่หมื่นกีบนี่สี่หมื่นสี่หมื่นบาทได้อยู่รถจักรห้างมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์แบบว่า
ได้อยู่รถจักรจีน ได้อยู่รถจีนหั่นเด้
มันปั่นไม่ได้ไปไม่ได้เรามาซ่อมเอาเองอยู่เมืองลาวนะสี่หมื่น
อันนี้รถใหม่ๆ
ถ้าเป็นสี่หมื่นไทยนะ
ติดต่อไว้พออยู่
แต่แต่ถ้าอยู่เมืองไทยสี่หมื่นไทยก็จะได้รถคันสวยๆรถเก๋งขี่สวยๆงามๆ พ่อใหญ่ปรากฏไม่เชื่อเลยว่ารถที่นี่เขาจะขายถูก รถเขาผลิตเองเขาก็ขายถือกันแหล้ว รถบ้านเฮาผลิตบ่เป็นเนาะเฮาก็
มันก็รีบ่หรือมันตัว
จำเป็นต้องเขาขายแท้แหล้ว
นี่ไร
เออบ้านเฮาผลิตบ่เป็นก็จำเป็นซื้อของเขาราคาแพงๆแหล้ว เฮ็ดได้ในเฮาผลิตบ่เป็นเนาะอยากได้ก็ต้องซื้อและยอมซื้อยอมขายให้ขายหน้าพ่อแม่เฮามาซื้อโลดแหล้ว
ซื้อเมื่อแต่ปีบ่ได้
<laughs> บ่ได้ ยอมขายหรือช่วงกระเพาะกระเพาะจะแถวนั้นประเทศลาวครึ่งหนึงแม่นบ่ครึ่งหนึงของประเทศลาวเป็นที่ของเจ้าเบิด <laughs>
อยู่อะไรนี่อยู่ห้วยแซง
ฮะ
ตักบากจอง
อืม
ขายหมด
ขายมันเบิด
ขายสนามบินอยู่แล้วสารวัตร
ถ้าอยู่นี่ห้าปีได้เจ้ารถฮะ รถเก๋งรถกระบะมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มีเบิดนะบอกราคามันถูก
ยาหาปีมันก็เหลือแล้วอ่ะ
ฮะเด้
รถสี่หมื่น
ห้าปีได้ทั้งบ้านได้ทั้งรถได้ทั้งมอเตอร์ไซค์ได้ทั้งทีหมดเลย
คันไปอยู่
จะมาอยู่นี่
เก็บเงินได้ปีละหมื่นโอ้ยมีแต่
ถ้าจะมาทำงานอยู่ประเทศไทยได้ถ้าจะอยู่บ้านเฮามันบ่ได้
เก็บเงินจะได้ปีละหมื่นบ่รถสี่หมื่นหาปี
อืม
ได้ได้เนาะเก็บเงินได้ปีละหมื่น เจ้าเข้าใจบ่
เดือนละหมื่นจะได้เอาสองคนจะได้เท่าไหร่ปีหนึ่งจะได้ตั้งสองแสนกว่า จะเลื่อยอีกรถนั่น
ก็นั่นแหละจังว่า
นะ เวลาวางเวลาวางทุกคนเนี่ย
โอ้นี่นี่เจ้ามาเบิ่งนี่ แห้งเก่านี่
อืม
นี่เจ้าเฮ็ดนี่
เห็นไหม
นี่
อันนี้นี่ แผนอนาคตของพ่อใหญ่คนนี้นะเขาจะสร้างบ้านด้วยซื้อรถด้วยสร้างบ้านด้วยใช่ไหม
โอ้ยได้แล้วบ่บ่เจ้าฮะ บ่ไปเจ้าหันนะ
สุดยอดมาทำแค่สองเดือนมีแผนจะสร้างบ้านแล้ว
พอมีเงินปล่อยเฮ็ดแหละทำนั่นแหละ
โอเคครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเจอกันวันในคลิปหน้าเด้อ
มาขากลิ้นนะ